ลงไปก็ได้เหมือนกัน ดูไกลๆกันอย่างนี้แล้วกัน จะ ตามมันไป
โอ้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 ยเจ๋งเลยเฮ้ย
Goal score for German All Star by player number 14 Roy Parker. ผู้ทำสกอร์ให้แก่ ทีมเยอรมันออลสตาร์ได้แก่หมายเลข 14 รอย บาร์เกอร์
เอาสูติบัตรมาจากทุกคนเดี๋ยวเขียนให้
Robert! Böses Robert! Wer ist die 14?
ทอง
Der hat auch keine Ahnung. Wozu läuft die eigentlich rum?
เป๋ง เก่า บล็อกบน
ลมไม่พัดเนี่ยจากร้อนน่ะ
มีใครเชิญไหมน่ะ แก๊งนั้นมีใครเชิญไหมปะเนี่ย ประมาณว่า ยอด
ยืนขยงอีกแก เอาเลย
โอ้ย เข้าค่ะ
แบบที่เสือเล่นเมื่อวาน
ไม่ดีมั้ง
ไม่ดีมั้ง ไม่ดีมั้ง
แบบ ยาเล่นเมื่อวาน เฮ้ย สาดหัวกันเลยทีเดียว ต้องสั่ง
เมื่อวานนะคือคิดว่าน้อยเออร์ก็น่าจะมี
บอกลูกแรกน้อยเหรอ
ไม่ใช่ น่าจะใช่ คือมันไม่ทันตั้งตัว จะบอกว่าลูกที่ยก
ไม่มั้งเข้าขาพอดีไม่หรอ
ก็เข้าขา
เฮ้ยเหลืองเลยเหรอ
เฮ้ย
โอ้ย จะไปเอาแดงปรับอะไรกับใครที่ไหน ไม่มีสโมสรปรับ
ก็ถ้าเป็นแดงก็บริจาคการกุศล 5,000
อ๋อเข้าท่า
เหมือนบอลเคมีเลย
แต่เล่นฟรียังเสียตังค์
แดงไปละขวด
ชีวิตนี้ขาดเราไม่ได้ อุโบ
มีอะไรอะ
เดี๋ยวเขาไปขี่สิปวดไหล่อ่ะ
พาไปเที่ยวหน่อย
ไม่เอาไม่เที่ยว นึกแล้วจะต้องไปอโคจร
ไปที่อื่นมันก็ได้แล้วว่าไปเที่ยว ร้อน
เลี้ยงผัดไทยมันกุ้งคนละจาน
กินแล้วจะติดใจ
ผัดไก่มันกุ้งข้าวมันไก่ประตูน้ำ
ไก่ไปไหม
ไม่เลย
แกงเขียวหวานไม่ได้เป็นแกง ติดอันดับไม่เลยนะ
รามเก้าคาเฟ่
พี่หมอมันปิดไปแล้วนะพี่
เขาปิดไปท่านบอก เขาปิดไปตั้งแต่ ผลยศโดนข้อหาค่าจ้างวันฆ่าแล้วนะคะ
นาซาดีกว่า
ไปอีกแล้วเฮ้ย
Alleine.
เฮ้ย โอ้ยโดนแน่เลย
โดน
วิ่งมาสามคนไม่เห็น
ขมำเลยอ่ะ
ไปไปไป
รับ
มองกัน สามคู่
นาซาก็ไม่รู้นะคะ อะไรอะ3 เดือนก่อนมีคดี
อืม
มี ผู้ร้ายที่เกี่ยวกับเรื่องการ อะไรนะขายรถไม่มีภาษีอยู่ที่อยู่ที่นาซา
อ๋อ
อีกเดือนหนึ่งก็ คนที่ฆ่าคนซ้อมลูกตายก็อยู่นาซา
วันนี้ฉันต้องจ่าย
ไอ้รถไฟฟ้ามันวิ่งไปถึงไหนอ่ะ
หมายถึงอะไรคะ airport นะคะ
อ่า
airport มันจะคร่อมระหว่างไอหัวหมากหรืออะไรซึ่งที่สุดก็คือสุวรรณภูมิแล้วนะคะ
อ๋อ
แต่จริงสำหรับเรามันไม่ค่อยมีประโยชน์ไง
อืม
สวัสดี
โอ้
ไม่ค่อย
เอาเข้าเท้าอีกไม่เหลือ
เอ๊ะ
งานมาอีกแล้ว
ไม่ปล่อยเล่นอ่ะ ยังไม่ปล่อยหยุดเกมอะค่ะ
ก่อนหน้านู้นเราไม่ยิงเข้า ไกลแต่ก็ดูออกเว้ยว่ายิงเข้า
Goal scorer for german All Star Number 6 Matthias Herdier ผู้ที่ทำประตูให้แก่ทีมชาติทีมเยอรมันออลสตาร์คือหมายเลข 6 มัตติอัส เฮอร์เดีย
โม โมอย่าลืมนะใส่เซ็นรถดิ ใส่เซ็นรถ
มาอีกแล้ว
ถ้าถ่ายได้ก็ไปแทงโพยหวยงวดหน้าได้เลยค่ะ
เละของใหญ่แล้วเว้ย
ยังมาดีนะ
หมอจะมาดี
อยากได้เด็กทุกคนเกิดมามีพลามัยและสะโพกพัก อย่าโตมาเป็นแบบดิฉัน
โอ้ยตรงกลางแล้วยังไงล่ะ
ชีวิตมันเครียดอะ
หลังได้เบียร์เข้าไปใช่ไหม
เอ้ย
เออช่วยกดดู
โอ้
ไม่ใช่ค่ะ ยังไม่มา เพราะว่าแบตหมด อืม อืม จริงระยะการซูมมันเหมือนกับประมาณว่าขยายภาพแค่ขยายภาพอย่างเดียวค่ะ
ซูมเวลาถ่ายวิดีโอซูมไม่ได้
เอออะไร
ก็ ถ้าถ่ายภาพธรรมดาซูมได้ เนี่ยถ่ายจะโชคดีจะถ่ายจังหวะได้ประตูทั้งหมดเลย
อืมก็จะเป็นครึ่งแรกมันค่อนข้างจะแปลกๆแปลก
ครึ่งแรกเหมือนเขายังไม่เอาจริง
ๆไม่นะเขาดูแล้วมันแบบรีเล่น อยากจะยิงประตูสวยๆมากกว่าไม่ใช่เอาจริงหรอก อืม พอตอนนี้สัญญาฉันอะไรนะสัญชาตญาณเพชฌฆาตที่วิราช โหนึกว่าจะขยับ
ไหม
โอ้ยโอ้
3แล้ว
รถมายืนเฉยๆอ่ะ
First goal for German All Star Number 17 Charlie Nadaman ผู้ทำประตูให้แก่ ทีมเยอรมันออลสตาร์ได้แก่หมายเลข 17 บียอน นาดามัน
บียอน คืองี้บี
แล้วเฮ
<laughs>
ยอนบอก
เออ แต่ว่าลองหาดู สูจิบัตรไม่ถูก
15เอาเท่าไหร่เอา50หรือเอา60ดี
พี่หมองวันที่แล้ว51นะพี่
อ๋อเออ51
อืมเท่าไหร่ไม่รู้อะค่ะขอให้ท่านวัดยิง
<laughs>
ได้อ่าน
โด้เหรอ โด ออกตั้งนานแล้วผมงงเลยดิ โบ้ไหนไม่รู้จักเลยอ่ะ โอ้ งงเลยโบ้อะ
โอ้ย โอ้ย เยี่ยมเยี่ยม ส่งไปเยอะเลย